ดีต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด เข้าสู่ชุมชนบ้านภูเงินครับ แดนดินถิ่นลูกอีสาน แหล่งอาหารดีธรรมชาติ นบรอยพระพุทธบาทปงเกลือ งามล้ำเหลือเนินเขาสูงทิวทัศน์สวย สวัสดีครับ ผมนายอุเทนคำสากล ผู้ใหญ่บ้านบ้านภูเงินหมู่ 13 ตำบลแม่ปืม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ผมจะได้นะครับเขาแนะนำทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านนะครับเนาะก็ซึ่งหมู่บ้านภูเงินนะครับ เป็นหมู่บ้านของชาวอีสานนะครับ หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าอีสานล้านนานะครับ ส่วนมากประชากรทั้งหมดนะครับเกือบ 100%จะเป็นชาวอีสานที่ย้ายถิ่นฐานมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หลาย ๆ จังหวัดนะครับ บ้านภูเงินเองนะครับ มีประชากรอยู่ 156 ครัวเรือน ประชากรทั้งหมดอยู่ 548 คนให้กับประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดนานะครับเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นะครับกับพืชเศรษฐกิจนะครับก็มีหลากหลายบ่ว่าสิเป็นยางพารานะครับ ที่ท่านเห็นนะครับก็คือต้นกกนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบนะครับที่ทาง ชุมชนบ้านภูเงินนะครับนำมาทอเสื่อนะครับ เพื่อเสริมอาชีพนะครับ เสริมสร้างรายได้นะครับกับสำหรับอัตลักษณ์นะครับที่มีความโดดเด่นนะครับ ก็คือเฮาเป็นชาวอีสานนะครับก็เฮาจะท่านจะสามารถเห็นได้ว่านะครับหมู่บ้านเองนะครับยังเป็นธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติ และก็บ่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ อันนี้ก็คืออีสานจะโดดเด่นเรื่องนี้ครับธรรมชาตินะครับที่คงคุณค่านะครับ และก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับอาทิเช่นนะครับหน้าฝนเขาจะมีเห็ดนะครับเห็ดถอบนะครับ ซึ่งนะครับมีนะครับราคาสูงนะครับ และก็รสชาติอร่อยนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์บ้านภูเงินนะครับ ส่งเสริมให้ประชาชนนะครับให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตยึดหลักนะครับสามสร้างนะครับสร้างแรกก็สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับให้ส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้กินเองนะครับ และก็ที่เหลือก็ไว้จำหน่ายนะครับส่งขายเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวให้ชุมชนนำนะครับ ครับนอกเหนือจากการปลูกผักแล้วนะครับก็ชาวบ้านยังมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงปลานะครับเนาะก็เพื่อเป็นอาหารนะครับให้กับครอบครัวในส่วนปลานะครับเราก็มีการแปรรูปอาหารนะครับถนอมอาหารโดยเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับของชาวอีสานนะครับที่เป็นอัตลักษณ์นะครับ นั่นก็คือการทำปลาร้านะครับ แล้วก็เอามาแปรรูปจากปลาร้านะครับ มาเป็นแจ่วบองถนอมอาหารไว้กินนะครับ ในเวลานอกฤดูกาลนะครับ 2. การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมหมู่บ้านให้สะอาดนะครับ เก็บคัดแยกขยะสม่ำเสมอนะครับสร้างรายได้นะครับ แล้วก็มีการดูแลธรรมชาตินะครับบ่ว่าเป็นธรรมชาติป่าไม้นะครับ เป็นเราสร้างเป็นธนาคารป่าไม้นะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวเอาผลผลิตนะครับ ที่ เราได้ผลผลิตจากป่าไม้นะครับ นั่นก็คือเห็ดนะครับ เป็นไข่มดแดงนะครับ เป็นสิ่งต่างๆที่ได้จากธรรมชาติเราดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลเรา การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการสร้างภูมิคุ้มกันทุกภาคส่วนบ่ว่าจะเป็นทั้งมีการร่วมกลุ่มทำกิจกรรมนะครับ ในด้าน การส่งเสริมการห่างไกลยาเสพติดของเยาวชน และก็มีการส่งเสริมความเป็นอยู่ของผู้ป่วยผู้พิการนะครับ ผู้ป่วยติดเตียง ครับการในด้านส่วนการศึกษานะครับของชุมชนโรงเรียนของชุมชนบ้านภูเงินของเฮานะครับเฮามีโรงเรียนขยโอกาสนะครับทางการศึกษานะครับ มีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับ ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งพาตัวเองได้ เฮามีกลไกขับเคลื่อนการบริหารหมู่บ้านด้วยกม.ในด้านต่างๆ และกม.ได้มีส่วนร่วมพัฒนาหมู่บ้านตามบทบาทหน้าที่ ของตนเองอย่างเข้มแข็ง มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยการประชาคม มีการนำข้อมูลจปฐ.และกชช.2 ค ของหมู่บ้าน มาใช้ในการทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ติดต่อสื่อสารและเผยแพร่ผลงานของหมู่บ้าน ด้วยการสร้างไลน์กลุ่มหมู่บ้านและสร้างเพจหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง การส่งเสริม อาชีพและจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่นกลุ่มทอเสื่อกกเป็นโอท็อปของจังหวัดพะเยา กลุ่มม่อนไหม กลุ่มปลาร้าตัวโต กลุ่มจักสานไม้ไผ่ และอีกหลายๆกลุ่มนะครับที่สามารถทำไว้ใช้เองและก็ขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้ ให้กับคนในชุมชนนะครับ สมาชิกกองทุนนะครับ ในการจัดสวัสดิการต่างๆ นั่นได้มีการดูแล ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงเสียชีวิต
เงินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านภูเงินอยู่ในระดับมั่งมีสีสุข ผ่านตัวชี้วัดจำนวน 23 ตัวชี้วัด ผลการประเมินความอยู่เย็นเป็นสุข หรือความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน GVH ร้อยละของความสุขมวลรวมหมู่บ้านอยู่ที่ 98.54 คะแนน อยู่ในระดับอยู่เย็นเป็นสุข
ครับถึงชุมชนภูเงินของเฮานะครับจะยังคงวิถีความเป็นดั้งเดิมอยู่นะครับหลายอย่าง แต่นะครับเฮาก็ได้นำความเป็นสมัยใหม่นะครับ นั่นก็คือนวัตกรรมนะครับที่เฮาได้นำโซลาร์เซลล์นะครับมาใส่นะครับเป็นพลังงานทดแทนนะครับ เพื่อใส่แทน กระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อให้นะครับใส่ดูดน้ำนะครับ เพื่อไปใช้อุปโภคบริโภค รางวัลที่ภาคภูมิใจของหมู่บ้านที่ได้รับ รางวัลหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 รางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นระดับจังหวัด ปีพ.ศ. 2564 ประกาศเกียรติคุณ กิจกรรมประกวดหมู่บ้านสะอาดตามศาสตร์พระราชา ประจำปี พ.ศ. 2563
ขอบคุณครับ